สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง
เครื่องยืดเส้น ยืดเส้น
Channel นะคะ
ยืดเส้นป้า
ยืดเส้นป้านี่เขาส่งมาให้ยืดเส้นป้าเนี่ย
ฮะ
ยืดเส้นยืดสายแก้ปวดเมื่อย
ยืดเส้นยืดสายแก้ปวดเมื่อย
ที่คัดคัดนั่นเราบอกคัดแห่เราบอก
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
สวัสดีครับท่านรับชมเสือภาษา
ไหนไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ
มันทำยังไง
มีอะไรมา
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ออกกำลังกายแบบนั้นนะอันนี้ให้ดูนะครับ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ
มันเป็นแบบไหน
มันจะมี
เป็นแบบไหน
คู่มือให้ด้วย
เดี๋ยวนะใจเย็นนะแป๊บหนึ่งนะ
จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับแล้วมันมีสองชุดเหรอเนี่ยโอ้
อืม
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลครับผม
เขาให้เราชุดหนึ่งนี่ คนละชุดเราก็เอามาให้ป้าหมดเลยเดี๋ยวเราเอากลับชุดหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว
แต่อันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นอะไร
ไหน
เนี่ย
ที่ที่ที่ใส่เขาอะไรป่ะเขาเขา
ที่เนี่ยควรจะยืดมากกว่าป้าใช่ป่ะ
ยืดอยู่แล้วเราก็รู้ว่าเราอายุเยอะแล้ว
พี่อนุวัฒน์มีอะไรมานำเสนอเนาะวันนี้
แต่ย้ำบ่อย อันนี้ใส่ข้อเท้าใช่ไหมนี่
ไม่ได้ทำไม่ย้อนแสงเหรอ
ได้อยู่
ไม่ยอม
อ๋อ
ไม่ย้อนมา
ไม่ย้อน
ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปถึงเข่าแค่เท้า
ฮะ เอาเหรอ
บังอยู่บอกภาษา
นะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองใส่ดูได้นะ
เจ้าออกมาอยู่ทางพี่
ฮะ
อ๋อ น่าจะเป็นไอ้นั่นไหมไอ้ส้นตรงส้นใช่ไหม
เนี่ยเออตรงส้นเนี่ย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 เป็น
อ่า
เท้าบอกป้าเจอกัน
ยางพาราอย่างดี
อืม เป็นยางพาราอย่างด
อันี นี้อันนี้คู่มือป้า อันนี้ป้าก่อนรับคู่มือไปก่อนนะครับ
นะ
พิจารณา อันนี้เดี๋ยวจะกางให้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง
ยืน
โอ
จะเป็นอย่างนี้นะครับ
้
มึงทำอะไรเนี่ย
จะยืดเส้นไง เดี๋ยวป้ายืดนะ
ฮะ
เอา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 มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้อ้าวอ่ะกล้องอยู่ตรงนี้
ปั้มปั้มปั้มป้าอย่างนั้น
ป้อมป้อมดูกล้อง
นี่
ป้าป้าใส่ถุงอันนี้ก่อน
ฮะ
กันลื่นกันลื่น เดี๋ยวผมจะยืนให้ดูนะครับ จะเป็นนายแบบให้แป๊บหนึ่ง
อ่า อ๋
ใส่เท้าเหรอ
ใส่เท้าใส่เท้า
อเอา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 
ใส่เท้า
ใส่เท้าใส่ไงเออ
เอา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 
นายแบบ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
นี่ใส่ส้นเท้าเหรอ
มันจะอย่างนี้นะครับ แต่ว่า
อย่างนี้เหรอ ออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใส่ไป เออนั่นแหละเห็นไหม
อย่างนี้
เดินนั่นแหละนั่นแหละดีเลยก็จะอย่างนี้นะครับ เอาเอาย่ามาขอจับหน่อยหันหลังมาหันหลังมามองมันว่าโอ้โห
พยาเป็นเสา อะ
อ่า
มันจะยืนอย่างนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยมันจะตึงมาก
อ๋อ
ยืนคือเส้นจะเส้นจะยืดโอ้โห
เลย ให้ยืนเฉยๆใช่ไหม
อย่าให้เขาจับก่อนอย่าเพิ่งไป
โอ้โห
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เท้าแล้วล่ะ
มันได้ทั้งตัว
มันได้ทั้งตัวจริง
มันได้ทั้งตัว
พี่มันจะหักนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะป้าป้าแตนขึ้นป้าแตนขึ้นมาเลย
มันไม่หักมันได้แปดโลร้อยโล
ๆอ๋อ
อ่ะป้าแตนขึ้นมานี่
ป้าแตนอ่ะเอาป้าแตนลองนี่นี่ของเจ๊
จับไหม
โอ้น่าสนใจ
ของแม่อรุณี
ขึ้นอย่างนี้เหรออืม
อ๋อ
นะครับ คนเดิมวันนั้นให้มาให้
อ๋อ มันจะตึงน่อง
มะขามสิบโล
ตึงตึงไหม
ตึง
ตึง
ปล่อย
ไหม
น่อง
มือปล่อยมือเออ
แล้วก็มันเหมือนจะประสาทมันจะวิ่งไปถึงเอวถึง
ตึงมากเลยเส้นยืด
ตึงมากเลยอ่ะ
หลังไหม อืม
มันจะตึงอัตโนมัติเลย
เฮ้ยน่าสนใจเนาะ
เออถึงบอกมันจะหย่อนไงเส้นมันจะหย่อนไง
ให้ยืนอย่างนี้เหรอ
ใช่
อืม
ดัดตื่นเช้ามาก็ขึ้นเลยตึงๆตอนเช้านอนตึงๆอ่ะก็ยืดเลย
ตึงตึง
ต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มันจะตึงตรงนี้ขึ้นไปเลย
มันจะหย่อน ใช่ ขึ้นมาหมดเลย
อ๋อตอนนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
คือยืนยืน
เริ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
บีแข้งบีแข้งเริ่มปั้นแล้ว
มันเป็นขึ้นละปานนี่บอก
เอาเอาลองได้นะ
มีไหมหน่อย มันจะตึง
ลองได้เอา
อืม
เอายายอยากลอง
พระเจ้าพระเจ้าเคยเคยไอ้นอนหงายแล้วก็เอาขาเอาขาชี้ขึ้นไหม
ยืดน่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เราก็จับปลายเท้าอ่ะ
อืม
ดัดอ่ะ
อ่าดัด
ดัน
ยายชูค่อยแต่ก่อนยายชูค่อยอะ
เออนั่นแหละนี่แหละดัดเอาเองไม่ต้องมีคนดัดให้
ทำประจำ
เอา
อืม
ลองดิลองดิย่า
พอลงแล้วมันจะผ่อนคลาย มันจะแบบ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
มันมีชื่อเรียกไหมพี่ว่าเครื่องอะไร
ก็นั่นต้องดูนั่นกับป้านะ
มีคู่มือมาบ่
อ่ะ
เก้าอี้
อ่านอ่าน
อ่ะให้จับให้จับ
มหัศจรรย์
อ่าน
นี่
เก้าอี้มหัศจรรย์ตาแสวง
ให้จับ อ่ะจับจับบ่าเป็นเพื่อนเลยนะ
อืม
ก็อยู่มหัศจรรย์
ไอเอ็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาดูพ่อกับแม่นะเอ็นเลยมาดูพ่อกับแม่นะ
เออ
โอ้ยอย่าพูดไป
เออเดี๋ยวจะเป็นข่าววันนั้นเอแอนยังเรียกพ่ออยู่
วันนั้น วันนั้นเรียกพ่อนะแอนบอกโผล่เข้าไป
อ่
โอ้
ปั๊บ
า
เอ็นเอ็นเอ็นนี่มันตึงเลยเนี่ย
พ่อ
อ๋
เอ็นเอ็นด้านหลัง
เออตึงตึง
ต้องต่อยไปนี่
อ
อ้าวใครใครใคร
ยืด
อ่ะมา
ป้าแถว
ไปใน
มามา
บ้านมา
บ้าน
นี่
เออเอออันนี้
มามาลอง
มามา
ตึงเลยเสือปรับ
ให้หมดมาลองให้หมด
มาลองเอาเอาให้เอาถือให้หน่อยถือให้หน่อยเออ
ตรงไหนของเขาทำไมมันมืดจังเสือ
ไม่ต้องถือมีขาอยู่
มาลอง
มีขั้นตอนของเขาอยู่
มืดจัง
ไม่ลองไม่รู้ติ
เขามีที่สอนอยู่
ใช่ใช่พอเราลงแล้วมันจะผ่อนคลายขาเรามากเลยนะ
เอา พากล้องยากก่อน
ผ่อนยืดหย่อนเลยแหละเออ
โอ้เขามีหลายท่ามากเลยเนี่ย
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ใช่
อ่ะขึ้นขึ้น
มีหลายท่ามากเลย
ขึ้นนะในแบบยืนให้แล้วนะ
ยืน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 ให้จับ
สวคึกคักกันใหญ่เลย
ไม่ต้องจับค่ะ
ไม่ต้องจับ โอ้โหยืนให้ตึง เดี๋ยวไม่ต้องจับนะไม่ต้องจับ โอ้โหตึงตึงเอาอย่า
เนี่ยจะตึง ไม่ใช่อย่าแอนตูดสิ
ทำไมมัน เอา
เออ
ไม่ได้ บอกให้จับ
ต้องหลังตรง
เขาเรียกว่าต้องหลังตรงหลังตรงแล้วขึ้นอย่างนี้ไม่
ให้จับเอา เออหลังตรงเออ
ห้ามแอน
ว่าแอน
ตึง
ตูด
ตูด
อ่า
อย่าเอ็นตูด
อยู่อย่างเงี้ยมาในบ้านน่ะ
ตรงนี่ตรง
ไม่ได้ใช่ไหม
ตึงตึงเลย
ตึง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 
ตึง
ตึง
ตึงตึงตึง
มันมันทำอะไร
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขามันเดี๋ยวทำไมทำไม
เจ็บเจ็บไหม
อย่าลืมนะอันเนี้ยสำคัญ
ต้องแอนตูดไม่เข้าใจ
ตึง
เลย
มันตึงมันเราหย่อน
ด้วยเท้า
มันตึงมันตึง
เส้นไง
ตึงอันนี้
ไม่ใช่แกล้งไม่ใช่นั้นนะมาลอง
พี่เสือไปลองดิพี่เสือไปลอง
ไม่ได้กินข้าวเสร็จใหม่ๆ
ดูได้
ไม่บ้านขึ้นไม่
ห้าม
เอา
ได้เลย
ข้อควรระวังนะหลังกินข้าวก็ห้ามเด็ดขาดเลยเครื่องพวกนี้
เอาคอยลองคนอื่นบ้างเอามาให้จับเออ มาไม่ได้มา
โอ้แสดง
มาลอง
ไม่
ว่ามัน
มาลอง
มันมันหมุนไหมหรือ
มากเด้นี่
มันเป็น
ไม่หมุน
มันไม่หมุนมันอยู่เฉยๆนี่แหละเออ
มันเกี่ยวกับระบบขับย่อยด้วย
ตึงมากนี่เนาะ
มาใส่รองเท้าโอ้มาถอดใกล้ๆสิโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอาป้าป้าบ้านจะแอนตูดแล้วป้าบ้านอ่ะ
เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งสิ
เอาเอายับ
อ้าวสวก็ลองกัน
เหยียดให้เต็ม
ตึงมาก
อ่าเออ
ขอเกาะหน่อยนะ
เออ
อืม
เกาะทำไม
ขอก่อนหน่อยนะ
กอดแล้วได้จัง
ต้องเกาะ
เออขอ
คอ
ให้
ก่อนนะ
นั่น
ให้ส้นเท้ามัน
ขอเกาะ
โอ้
ติดข้างหลัง
มันเป็น
มัน
ใช่ไหมป้าดา
ยังไง
มันเป็นของไทยและ
มันมันเหมือน
ส้นเท้า
ของนอก
อะไรไม่รู้นี่เกาะแขนนี่
ต้องแปะข้างหลังนี่
พี่มันมา มันเป็นของไทยและของนอก
อ่า แล้วยืนตรงขึ้น
ของไทย
ของไทยเลย
ของบริษัทลุงแสวงน่าจะอยู่แถวธัญบุรี
มันก็โอเคนะ มันก็ดีนะดึงดี
อ๋
บริษัท
นะอืม
อเป็นสินค้า
ดีไหม
ตึง
ไทยเลย
เอ็นหย่อนไหม
มันตึงตึง
นะ
ตึงไปฮอดหลังเลยเหรอ
หย่อนเลยครับ
ก็มันตึง
ตึงไปหมดเลยนี่ ตึงไปหมดเลย
ไม่มันมันตึงตรง
อืม
มันหย่อน
นี้ก่อนตึง
อันนี้น่า
เออ
น่องตรง
สนับสนุนน่า
เนี่
น่อง
ส่งเสริม
ยเนี่ยเนี่ย
ตึง
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
ตรงน่องก่อนเออมันก็โอเคนะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะ
ตึงไปหมดเลยเนาะขึ้นไปเรื่อยๆ
มาขอบคุณค่ะ
มันจะหย่อนนะ
ติ
มันค่อยๆตึง
มันจะหย่อน
อืม
ไปเรื่อยๆมันค่อยๆตึงไปเรื่อย
ถ้าอย่างปูเนี่ยรีบรีบมายืดเอาให้ปูยืดบ้าง
ลูกไปยื่นไป
ๆอ่าให้ให้ปุ๊มาลอง
ลองมาดูลองมาดู
โอ้ย
ไอ้
เออ
จะรับน้ำหนักได้หรือ
ปูระวังมันหัก
ไม่
เปล่าเนา
เออ
หักหรอกมันหักมันได้หลายร้อยโล
ะอ่ะไปลองที่กูหูไป
ดีนะมันตึงตึง
ลอง
นะลองดู
ตึงไปเรื่อยๆนะตึงไป
ดีเหรอ
เออ
เรื่อย
ยืนยืนยืนเอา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 อะไรไหนอะ
เขาบอกว่า
เอ็นเอ็นเอ็นข้อ
ยืนเหยียบธรรมดานี่แหละเพราะตีนมันมันแหงน
สินค้าคนไทยน่าส่ง
ธรรมดา
บ้า
เสริม
ขึ้นอ่ะ
น่าสนับสนุน
คือเขาเรียกว่า
เอาตีนตีนให้ถึง
หักหรือเปล่า
ปลายเท้ามันสูงขึ้นอะนะมันก็เลย
ปล่อยเออปล่อยปล่อยอ่ะตึง
อืม
ตึงตรง
เหมือน
ตึงยืน
ที่ส้น
เรานอนเหยียบใช่ไหม
เออเก็บ
ตึงไหม
เป็นไง
เก็บจุด
คือน้ำหนักมันก็ลงที่
โอ้มันมันมันตึง
มันทำไมตึง
มันตึงบ้องบ้องบ้องน้อง
อืม
เออ มันตึงตรงที่น่อง เพราะว่าน้ำหนักมันลงเยอะ
เขาบอกว่าต้องฝึกยืนให้ตรงก่อน
ต้องมีอะไรจับนะ ไม่มีอะไรจับไม่ได้เราอยู่คนเดียวจะไปยืน
อ่าอันนี้คือยังไม่ตรงนะ
ถ้าเราอยู่ที่
ต้องยืนทุกวัน
มันตึงมากมันจะหย่อนไง
บ้านคนเดียวเราต้องไว้ติดผนังเนาะ
เส้นเอ็นมันจะหย่อน
จนกว่ามันจะตรงพอมันตรงปั๊บเราค่อยเอาท่าอื่น
มันต้องมีที่จับหรือมีเชือกห้อยนะ
เออเราต้องหา
เอาภาษาลองหน่อยไหมภาษา
ไม่งั้นมันจะตกมันจะล้ม
ตึงมาก
ไปภาษา
มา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 โอ
อืม
ลองทุก้คนเสือไป
เขาเขาให้ยืนกี่ชั่วโมง
เสือเพิ่งกินข้าวห้าม
เขาไม่ได้ให้ยืนยืนให้หย่อนน่ะ
ห้ามว่ะ
มีหลาย
ยืน
สิบห้า
ท่า
ให้หย่อน
นาทีหลังกินข้าวห้ามใช้เครื่องพวกนี้นะ
อืมอ๋อ
อืม
เพราะว่ามันมันไม่ได้หรอกมันไอ้นั่นมันเออ
มันเป็นระบบขับถ่ายขับย่อยมันมัน
ภาษาเป็นอะไร
เดี๋ยว
มัน
ภาษา
มันจะกดไหลย้อน
มันเป็นระบบประสาทหลายอย่าง
เนาะมันตึงว่องขาน่องนี่
อืม
ตึง
เนาะ
อ๋อ
ตึงไหม
ตึง
ตึงตรงน่องนี่เนาะ
ตึงเหมือนคนไม่ตึงเลยเนี่ย
ไม่ตึงยังไงมันตึงอยู่นี่โอ้
ภาษาสั้นไปหรือ
เขา
มันเจ็บ
เปล่า
ตัวเล็กกว่าสั้นไป
ยืนยืนแล้วบอกเขาให้ยืนเขาให้
สั้นไป
น้ำหนักไม่ได้
ยืน
ภาษาสั้นไป
บอก
เออ
โอ้มันปวดอยู่ด้วยนี่
ก็ปวดอยู่
ปวดเลยแล้วแต่ละมันต้องยืนนาน
สั้นก็ปวดยาวก็
สั้นก็ปวด
เนาะเขาเขาต้องยืนกี่นาที
ปวดเออ โอ
เออ้ดีไหม
ดี
ดีดี
พอลงมันจะเหมือนกับว่าเราผ่อนคลายตรงขา
พอพอเราลงแล้วมันจะคลายออก
อืม
เออพอลงแล้วมันก็คลายออก
เออ เออ
เพราะว่าเพราะว่ากลาง
อืม
มาลองหน่อยไหม
คืนค่อยนอนเขาจะแบบ
แก้อยู่ไฟไม่ได้นะ
เขาจะนอนหงายแล้วก็
เออตึงจริง
ใหญ่
ดึงปลายเท้า
เออเออ
ไป
น่ะมันจะตึง
เออ
เลย
นี่มาก
เออ
เนาะ
ตึงอยู่หมองนี่
ชี้เอาขาชี้ขึ้นแล้วก็เอามือจับปลายเท้าเรา
เออดีมากเลยนี่แหละเข้ามา
งอน่ะ
อืม
มันมันมีจักท่าป้าจะโซ่บังนะ
ให้ป้า ยืนโอ
เอา
้
คะ
ยังไงเยอะมากเลย
ขึ้นแบบเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเล
เป็นยัง
อืม เ
ย
ไงเนี่ย
ขามีคู่มือให้สี่แผ่นเลยนะ
ตึงที่น้องมีคู่มือให้
ตึง
อืม
เออ เหมือนไม่ตึงเลยเนาะ
โอ
ตึงที่
้
ยังยัง
น่อง
เออ
ตึงไหม
ตึงตึงน้องทางนี้หนูน่ะ
เออแสดงว่า
อืม
ตึงข้างเดียวเหรอ
เส้นมันตึงอยู่เนาะ อืม
ลืมกดเลยเมื่อกี้ภาษาไป
ของเราตึงสองข้างเลย
เออเออ ก้มนะเขาก้มจับนี่นะเขาก้มจับนะเออนั่นยิ่งจะตึงนะแต่เราคงก้มไม่ลงหรอก
อ๋อก็คือ ก็คือมีวิธีหลายวิธี
นั่นแหละแก้แก้กระดูกแก้สันหลังด้วยเนี่ย
นี่เด้แมนความนี่นี่นี่
โอ
อืม
ก้ม
้เออน่ะ
มี
โอ้เก่ง
แบบป้อมมันน่ะ
มีท่าไหนบ้าง
มากเลยอ่ะ
โอ้เขาเคย
อ๋
มีหลายมี
เขา
อ
หลาย
มีนั่นมีตำราสอน
เยอะแยะ
อ๋
อยู่ในเออ
นี่นั่นนั่นนั่น
อนั่งก็ได้
หลายท่ามาก
นั่น
สามารถนั่งได้ด้วย
ยอด
นั่งนั่งยังไงป้อม
แล้วมันมีวิธีอยู่มีวิธีแต่ว่าช่วยได้
มีวิธีมีคู่มือการใช้
อ่ะ
เยอะมาก
ขึ้นขึ้นป้า
งาน
เอาเสือไปลอง
ขึ้น
เสือกินข้าวยังไม่เสร็จเลย
เห็นไหมมันมียางพารากันลื่นด้วย
เหรอ โอ้
ห้ามใช้
ไหวไหม
อืมไหว
เออก้มดิก้มดิก้มดิลองก้มดิ
โอ้แต่ขึ้นนี่ตึงเป๊ะเลย
อืม
ก้มเอามือ เอ
ตึงจนปวดเดี๋ยวบ่แม่นว่าตึง
อ
แมน
โอ้
อันนี้เนาะ
ถ้าเรา
ได้
โอ้หลัง
ปวดขา
โอ้
พอ
หลัง
อยู่แล้ว
แสดงว่า
เนี่ยหลัง
มันยิ่ง
เออ
มันดีนะ
ดีมากเลยเนี่ย
พอพอเราก้มปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะตึงแบบนี้เลย
ตึงจนปวดภาษานี่ปวดเลยดิ
เออ
มันจะล้าวล้าว
อ่า
ใช่
ล้าวล้าวล้าวมาแบบนี้เลยเนี่ย
ใช่
แสดงว่าเส้น
เออ
นั่นแหละมันมีท่าออกกำลัง
เฮาบ่อันนี้
เออนี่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 
กายหลายท่า แบบ
มี
นี่ท่าที่ป้าเห็น
นั่งแบบยืน
มีสอนให้ด้วย
นี่ไง
แบบก้มแบบอะไรมีครบหมดเลย
โอ
อ๋อมีหลายท่า
้ยยิ่งก้มยิ่งตึงแบบตึงตั้งแต่ข้อพับหัวเข่าเราลงมาเนี่ย
เออ
อืม
แมนชาเลยอ่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวตอนท้ายบอกข่าวดีก่อน
แล้วเราก็จะงัดอันนี้หงายขึ้นนะ
อ่ะ โอ้มีข่าวดีอีก
ไปไป
แล้วก็จะหงายหลังไปเลย
ป้าป้าไปท้าไปบอกข่าวดีแล้ว
นะมีข่าวดีด้วย
โอ
ก็เมื่อ
้
ป้าได้
เช้าเสือขึ้นไลฟ์เรื่องที่ป้าบอกว่าเราจะมีการเขียนรายชื่อลงผ้าห่มพระธาตุเนาะ
เออ
อ่ะอ่ะ
อ่า
ทีนี้ทางพี่นงนุชอู
เออโอ้ลุงเจริญเซอร์วิส
อูอะไรนะ อูลุงเจริญเซอร์วิสพนัสนิคมชลบุรี
ลุงเจริญนี้ประจ
เออ
ก็เป็นเจ้าภาพให้
เป็นจะผ้าผ้า
ซื้อผ้าครับ
อ๋อ
ศรีราชาชนบุรีไม่ใช่พนัสนิคม
เอาศรีราชา
เออ
โอ้ยพูดก็ไม่ถูก
เสียเอ้ย
เอาให้
ตื่น
ก็
ถูก
เต้นหลาย
ขอขอบพระคุณนะฮะ
คุณนงนุชเกียร์ฮะ
คุณนงนุชเกียรฮะด้วยนะครับผมนะ
ขอบคุณคุณนงนุชเกียร์ฮะนะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คะเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อผ้ากันค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเริ่มเขียนกันตอนเย็นเลยเนาะ เริ่ม
ตอนเย็น
เย็น
เขียนกัน
นี้เลยนะ
เย็น
อ่า
อ่าโอเคได้
เลยเหรอ
เขียนเลยเพราะเวลาเราแค่อังคารจันทร์พุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์เราก็เดินทางแล้ว
หมดแล้วครับ
ตอนเย็นเขาเตรียมตัวไป
ได้
เอาว่างๆก็เขียนอ่า
ดูหมอลำ
นะครับ ใครว่างไม่ไปไหนก็เขียน
แล้ว พรุ่งนี้ ฮะ
ตอนเย็นเตรียมตัวไปดูหมอลำ
ตอนเย็นไปอุ้งอิง
เอ
เขา
พรุ่งนี้
้
ไม่ว่าง
ไป
ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง
บ้านม่วง
แต่เช้าพรุ่งนี้แต่เช้าได้
นี้ พรุ่งนี้แต่เช้า
เมื่อเช้า
ทั้งวันเลย
แปดโมงมาเลย
อ่า
อ๋อวันนี้จะถนอมแรงไว้อุ้งอิงเย็นนี้
เพราะว่า
ำอ่า
คุณ
เสือ
องอิง
พงษ์เขาจะไปจองที่แล้วจากมุกดาหารแล้ว
บ
จะไปเจ้า
บ่ายสอง
ู
ยายพงจาก
จะไปจอที
เขาบอกก่อนเขาบอกแล้วเมื่อวาน
มุกดาหาร
ปาโท
นี้เขาบอกฟรีคอนเสิร์ตใช่ไหม
อ่า
เออ
อ่า
อย่าไปเอาเสือไปปูมันไม่มีที่ปูเอาฟรีน่ะ ขนาดเสือ
อ่า
มี
ถามสิ
เออข้าปาก่อนข้าจองก่อนอะ
เมื่อวานนี้ไปงานพระธาตุพนมเขาบอกแจกนมฟรีตอนแรกเดินตามหลังป้าเป็นแถวอยู่ตอนแรกตามหลังป้าเป็นแถว
เออ
พอพอแจกนมปุ๊บ
เขาบอกแจกนมฟรีเขาหันไปหายหมดแล้วไปเดินไปต่อแถวกับเขา
เดี๋ยวถ้าไม่ไปเอามันจะเสียชื่อ
คิดดูว่าขนาดแล้วแล้วคอนเสิร์ตเขาแบบโหไม่เสียค่าเข้าไปเนี่ย
เออ
จะมีที่ให้ยืนเหรอ
อ่าก็ลองดู
ก็ลองดู เออ
ถามก่อน
มาไกลอ่ะจากมุกดาหารอ่ะ
คืนนี้ไปดูอุ้งอิง
อย่าชื่อ
พรุ่ง
จ้า
นี่ตื่นเต้น
นี้โดนเขาเหยียบแบนแล้ว ไม่ได้ไปแล้วบ้านม่วงอ่ะ
พรุ่งนี้ร่วมเขาให้ขอให้ไปถ่ายนะ ขอให้ไปไลฟ์สด
อ่า
โอเคไป
นะ
เออกระเพกกระเพกโดนเหยียบไง
ได้ อื มโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรหกทุ่มก็พากันมา
แล้วเดินไกลนะ เดินไกลนะเดิน
เออ
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นกิโลเลย
เดี๋ยว
อา
นะ
เราไปเดี๋ยวเราไป
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ซื้อผ้าก่อนซื้อผ้าแล้วก็
เออเดี๋ยวลงคลิปเสร็จไปซื้อผ้า
อ่าโอเค
เอ่อเดี๋ยวก็แต่เอ็มมาหรือเปล่า วันเสาร์ก็ว่าตอนเข้าไปเข้าไปผูกผ้านะ เดี๋ยวให้ทางบ้านนอกประสานให้เนาะ
อืม อ่าอ่าอ่า
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้อ่าอ่า
พี่โทรตามนะ แล้วก็ไปผูกผ้าก็จะก็บอกน้ำมนต์อยู่เมื่อคืนบอกน้ำมนต์ไปตัวแทนพ่อนะ
ครับ อ่า
เอ่อไปไปผูกผ้าพระธาตุเขาบอก
อ่า
เขาผูกยังไงล่ะแม่เดี๋ยวก็รู้เองลูกเป็นผู้ชาย
เรามีผู้ชายก็มีนี่มีนี่มีใจเอ็มไทย
หนึ่งพี่นวัด
มีเสือ
บ้านนอก
สองเสือสามน้ำมนต์ไทย
พี่นุวัฒน์อ่าไทยบ้านนอก
เออแค่นั้นแหละ
บ้านนอกสี่
แต่เอ็มอาจจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าภารกิจเขาเยอะช่วงเนี้ย
จะเอ็มอาจจะถ้าจะเอ็มมาด้วยก็ห้าแล้วก็บ่าวมืดหก
แล้วบอกเออก็แฟนป้อมด้วยถามถามแฟนป้อมเขาว่างก็ให้เข้าไป
แล้วก็นี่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  อาจารย์ไพเนี่ย
เออแฟนแฟนแฟนป้อมแฟนไผ่
อืม
อ่า
ไม่ได้
แฟนปุ๊
แฟนป้อมแฟนปุ๊
เออแฟนไผ่
แฟนปุ๊ ต้องไปด้วยต้องไปด้วย
เออแฟนป้อมแฟนปุ๊
เออ
เออแฟนป้อมอีก
อันเนี้ย
แฟนไผ่อะไป
โอ้
ก็เยอะแล้ว
อยู่แล้วแฟนไผ่มันไป
โอเคโอเค
อ่าผู้ชายไปอยู่หลายคนอยู่
อยู่แล้ว
ครับ
ก็โอเค
ไปช่วยกันไปช่วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวก็เขียนชื่อกันแต่เย็นนี้บอกว่าลาพักร้อนไปดูองค์อิงก่อนพรุ่งนี้เริ่มงาน
พรุ่งนี้กลางวันเลย
พรุ่งนี้แต่เช้า
แต่
โอเค
ก่อน
แม้กลางวันแต่เช้าสิ
อ่าอ่า
รับผิดชอบจ้า
แต่แปดโมงกว่าก็เอาเลยกลาง
จบคลิปก่อนนะ
หมอป้าพรุ่งพรุ่งนี้ลาไปหาหมอนะ
ในในร้านกาแฟนะในร้านกาแฟ
โอ
คะ
ไม่ไปหาหมออีกแล้ว
เค
หมอนัดค่ะ
หมอนัดอ่าโอ
มีแฟนเป็นหมอ
ขอบคุณนะครับ
เคโอเค
หรือไง
คลิปนี้นะ
อ๋อ
ก็
ค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดี
ไปบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้ว
เออ
หมอ
บ่อยค่ะ
ค่ะ
นัดบ่อยจังเลยนะดาด้าเนี่ย
บ่อยแล้วบ่อยแล้วโอเค